ตลอดเวลา
เตรียมนะครับ เตรียมนะห้าสิบเจ็ดแล้วสักพักกดได้บอกผมนะครับ
เมื่อเมียยิ้มได้เราก็ยิ้มออก
จริงฮะ
เกิดเกิดถ้าไม่ให้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอาจคุณอาจจะไม่ได้ทั้งมือถือทั้งคอม
ใช่แล้วมึงก็จะไม่ได้เล่นที่อะไรเลยแม่งบ่นอยู่นั่นแหละ
ประสบการณ์ตรงนั้นลงหัวจุก
เฮ้ยเนาะ เราเลิกคุยเรื่องเมีย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คุยเรื่องอื่นอย่าคุยเรื่องเมีย
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เฮ้ยไม่มีเครียด ถ้าเราเครียดจริงแล้วถ้าเราเครียดจริงเราเลิกกับมันไปแล้ว
เฮ้ย
นี่นะ
โอ้ยแอบฟังอยู่หรือเปล่า
แฮปปี้อย่างนี้ฝนตกน้ำตากูไหลเลย
ไม่ เพลงอยู่เป็นพระวันจะกล้าเหรอ
ห้าสิบแปดครับเข้าได้เลยครับ ขอตำแหน่งด้วยนะครับเข้าไปแล้ว
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
เชิญครับ หนึ่งสามเจ็ดหรือเก้า
ฝนตกที่วันใช่ไหม
นั่นน่ะสิ หนึ่งสามเจ็ดเก้า
หรือเก้า
เก้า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 แดงเก้าแดง
เก้าเหรอเก้าต้องไปแปดก่อนเหมือนเดิมเวลาโถมไปตีบอสโถมไปก่อนแล้วค่อยกระจายกัน คำสั่งกลางจากผมจะจบทันทีที่บอสตัวแรกตายนะหลังนั้นคุณฟังหัวกรุ๊ปตัวเองนะ ผมจะสั่งแค่ตอนแรกเฉยๆที่ว่าไปตีบอสอะรวมกันไป มัดกันไปด้วยกันนั่นแหละตอนแรกอะ กิวอะไรบ้างวะเนี่ยดูความแข็งแกร่งก่อน
แดงใช่ไหม เดี๋ยวนะ
สีเขียวๆเยอะเหมือนกันเว้ย กิวอะไรวะเนี่ย
ยูโคเวอร์
กิวโคเวอร์
ใช่ใช่
สีเขียวมันอยู่ ฝั่งนู้นนี่ อืมโซนใกล้น่าจะเหนื่อยนะวันนี้จากที่ผมดู เตรียมตัวนะ
แต่เราเยอะเลย
เราเราเยอะเหมือนกันแต่สีเขียวเป็นรองที่สองจากเราฉะนั้นโซนใกล้น่าจะเหนื่อยเพราะโซนใกล้มันอยู่หมายเลขสาม
กลุ่มสองเป้าหมายหลังจากบอสคือสี่นะครับ
ไปบอสกันก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวกระจายตามกลุ่มกัน ไป เตรียมนะครับยี่สิบห้าวิ
เราคนบ้านไกลแดกตีนหนักๆ
เฮ้ย นับถอยหลังแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง restart ครับไปวิ่งวิ่งวิ่ง กลางครับชนกลางไม่ไม่เกินคอขวดเขานะไม่มีใครเลยเว้ยเดี๋ยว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 
เอ๊ะทำได้หมดวะ
หยุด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 ไม่เกินคอขวดหยุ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 ดรอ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 ค้ำไว้ แลนไว้สวยครับแลนไว้แลนไว้ แลนตรงเรานะไม่ใช่ไปแลนข้างหน้าเรานะลง skill ไม่ได้นะ
ที่เหลือหาบอสได้เลยครับ
เตรียมดูบอสเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายไปแล้วอ้าว
เยอะไหม
ยังยัง ไม่เยอะไม่เยอะสีฟ้าไม่เยอะครับหาบอสได้เลยครับตรงนั้นอ่ะ
โอเค
เริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้ว
เอ้ยใครไปช่วยดันบอสก่อนไปเอ้ยไปช่วยดันข้างหน้าก่อนเดี๋ยวบอสเกิดแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมารวม
ตรงนี้ไม่เยอะตรงนี้
ไม่เยอะไม่เยอะโอเคอ่ะงั้นวิ่งกระจายต่อเลย
บอสยังไม่เกิด
เอ็ม วี พี ไม่เด้งเด้งแล้วตรงไหน
เกิดแล้ว
อยู่ฝั่งบ้านเรา
ขวาบนแม็กมังกรแดง
มามา
ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่โพวกแล้วตีเลยตีเลยอัดเข้าไป
เฮ้ยทำไม
คำสั่งกลางจบแล้วนะโอเคครับ I'm sorry พี่ท็อปผมครับอ้าวไปคำสั่งกลางจบแล้วแบ่งกันเลยครับวันนี้
หน้าบ้านเลยนะครับกลุ่มสองมารวมหน้าบ้านได้เลยครับ
กรุ๊ปหนึ่งตามกรุ๊ปสองไปครับไปหน้าบ้านเขาแล้วขึ้นกลางครับ
สีอื่นไม่มีใครเลย ไปสีเขียวเลยก็ได้
ไปหน้าบ้านเขาแล้วขึ้นกลางกันพี่ก๊อฟบอมไปไปไป
หน้าบ้านสีฟ้าครับ
จริงๆสีฟ้า
พี่เดียไปไปด้วยกันพี่ เราขึ้นกลางเราขึ้นกลาง
ไม่มีอะไรเราอ่ะเขียวอยู่ในบ้าน เขียวอยู่ในบ้าน
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ไปไปไปสีฟ้าเล่นก็ได้ครับแต่ไม่มีคน
คนหน้าบ้านเราก่อน
เอ้ยเคลียร์คนหน้าบ้านก่อนนะ กลางโล่งกลางโล่ง
เต็มเลยเขียวเต็มเต็มในบ้านเลยเต็มในหินเลย
โอ้
หินเรางั้นงั้นงั้น เอ็ม วี พี ไปเขียวครับเอ้ยไปบ้านเราครับ เอ็ม วี พี ไปบ้านเรา
โอ้โหเขาอยู่เต็มบ้านเลย
เออกรุ๊ปสองไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
ยูซี
อยู่นี่ไงหน้าบ้านไง จะตายแล้ว
หน้าบ้านเราอ่ะ
กรุ๊ปสองไปนู่นเลยครับขึ้นขึ้น
คุมบ้านให้ได้ก่อนนะ ไหวไหมไม่ไหวส่งคนกลับไปช่วยบ้านก่อน
สองขึ้นไป
เอ้ยเอ้ย
บ้านเยอะบ้านเยอะ
บ้านมันมาทั้งกิวเลย
มันมามันน่าจะมาตัดบ้านเรามันน่าจะมาตัดบ้านเรา
งั้นถอยก่อน
บ้านไม่ไหวบ้านไม่ไหว
ไปก่อนไปก่อน
มันอยู่ได้อยู่เลยเนี่ย
กรุ๊ปสองที่เหลืออยู่นู่นไปก่อน
โอ้โหโดนตี
กูวิ่งกลับบ้านไปแล้วกูวิ่งกลับบ้านแล้วกูวิ่งกลับบ้านแล้ว
ไปไป
มาบ้าน
งั้นเราคำกลางก่อนดีกว่าจะได้มีคนยืนกลางผมทำอะไรไม่ได้ไม่ได้แล้วคำกลางให้
แลนลบไปนี่หน่อย
เอาแม่งเลยสัตว์เนี่ย
ลืมเตะด้วย
ปลาแล้วปลาอยู่ปลาอยู่ปลาอยู่
กรุ๊ปสองกรุ๊ปสองที่เหลือ ที่เหลือเมื่อกี้ยังอยู่เสาอยู่ไหมครับ
ปาทิ้ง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 เร็ว
ถ้าถ้าถ้าเสร็จจากเสาแล้วยึดเสาเสร็จแล้ววิ่งไปบ้านเขียวได้เลยครับ
อยู่เจ็ดอยู่
เอาให้แม่งหย่อน
ยึดเสาหน่อยยึดเสาหน่อยตีเสาหน่อย
อีตะวันออกเวสตะวันตก
ตีคนตีคนดันออกไปดันออกไป
เตะด้วยครับไม่ใช่ตีอย่างเดียวมันทุบได้
ตรงหินเนี่ยเห็นไหมข้างหลังหิน
เตะด้วยครับเตะด้วยมันเกิดได้
เดี๋ยวไล่เขียว
ยื้อเกมไว้ก่อนสามโซนเป็นของเราหมดเลย
ให้หมด
ไหวไหม
มันไม่แข็งหรอกมันไม่แข็ง
ไปอยู่น่าจะไป
มันมันร่วงอยู่มันร่วงอยู่
โอเคโอเคงัดไปก่อนพี่งัดไปก่อน
ไ
เห็นแล้วแม่งตีหินชื่อแม่งขึ้น
ปไหนหมด
ไปไปไปทีมทีมสามไปเอาคนใกล้เลย
ไปครับ
เสาใกล้ได้แล้วพี่โอ
โอเคครับการให้อยู่ครับมันน่าจะกลับไปเกิดหมดแล้ว
เออกุ๊กกุ๊กสอง
เริ่มมาเสาใกล้ไม่ค่อยมีคนนะครับ
กลางได้เติมซ้ายจบแล้วเหลือซ้ายเหลือซ้ายกลางไปเติมซ้ายกลางไปเติมซ้าย
ถ้าไม่ ตายก็ยังยึดอ่ะ
ลงให้หมดเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วครับเสาเสาใกล้มาแล้ว
ปล่อยวะ
โอเคครบ ไปตีเสาใกล้
โยกไหม จะจะได้แล้วนี่หว่า
พี่จอยสุดยอดพี่ชื่อขึ้นโอเคโอเคกลางเติมซ้ายจบแล้ว
โดนโดนไอ้เหี้ย
จบแล้ว
นิดเดียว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 
มันเยอะแล้วเยอะแล้ว
เออ
เออจบไอ้เหี้ย
มันไม่เก่งไอ้สีเนี้ยไอ้สีเขียวมันไม่เก่งแต่มันมันมาป่วนเฉย
อยากเห็นหน้าบ้านมากเลยเฮียได้ยินเลยว่าเยอะน่ากลัว
เลยค่ะ
ได้ยินไปเลยทำไมไวจัง
ผมไม่เห็นสีเขียวผมก็กลัว
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้พอไปเสร็จแล้วก็ถึงบอกว่าถ้าถ้าเสาเสาเสาเลขสี่อ่ะยึดเสร็จแล้วให้ไปตีสีเขียวเลยเพื่อให้มันดึงคนกลับ แต่เสายังไม่ได้ยึด
เฮียแม่งมาคิวเลยสัส
เปล่ามันอ่อนนะ
มันอ่อนมันอ่อนอยู่
ไปเสาใช่ไหมเอาไปเสาเสียกันอยู่
เราทำ speedrun อีกแล้ววันนี้
สี่นาทีก็ครบครับ
ไวมาก
ขอบคุณครับ
ไวมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละสามัคคีคือพลัง
เฮียสี เร็วเกินไป
กิวมันไม่ค่อยแข็ง
คิวลงแปดสิบเปล่า ผมลงไปแล้วไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครมีคลิปไว้
ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วยแปดสิบไปด้วย
ตีมาครับ
ขอบคุณครับ